อ้าวหนูแดงไปเข้าแถวกันเถอะพ่อจ๋า
จะอ้อนอะไรอีกไรตัวแสบ หนูแดง
จ๋าพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก
จ้าแบะ
ผู้ใหญ่มาไม่ให้เสียงให้ซุ่ม มาให้ซุ่มให้เสียงถูกแล้ว
โอ้ย ผมก็จะมาถามนะครับเรื่องงบที่ขอทางรัฐไปครับเมื่อไหร่จะได้
อ๋อ งบที่ ขอทำถนนกับไฟฟ้าน่ะเหรอ
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าตอนนี้จะ8 โมงแล้ว
อ๋อ
เด็กๆก็รอเข้าแถวกันเยอะแยะ ก็เข้าแถวก่อนเดี๋ยวผมรอ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
ครับ
อ้าวผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวฟ้าขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
เด็กๆเข้าแถวเข้าแถว เด็กๆเด็กๆเงียบก่อนเงียบก่อน วันนี้ครูจะมาเตือนเด็กๆเรื่องการเดินทางน่ะ ก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าบ้านเราอ่ะหนทางไม่ค่อยดี ประปาไฟฟ้าก็ไม่มี เวลาไปไหนกลางค่ำกลางคืนอ่ะระวัง ระวังหน่อยนะก็ดูแลกันด้วยเข้าใจไหม
แล้วเมื่อไหร่หมู่บ้านเราจะมีไฟฟ้าคะครู เมื่อไหร่หมู่บ้านเราจะมีน้ำใช้ครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ลีกำลังดำเนินการละแต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวก็คงได้แล้วล่ะ เอาละเอาละ แยกย้ายกันไปเรียนได้แล้วปะ ขอโทษที่ทำให้รอนะครับผู้ใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผมก็อยากพูดกับคุณเหมือนกันแหละ ว่ามา
คือผมอยากจะถามเรื่องงบประมาณที่เราขอทางรัฐไปครับเรื่องทำถนนแล้วก็อุปกรณ์ทางแพทย์เมื่อ6 เดือนที่แล้วครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เราจะต้องได้งบประมาณตอน ต้นเดือน แต่ตอนนี้มันก็จะสิ้นเดือนแล้วครับ เรายังไม่ได้อีกเหรอครับ
นี่ผมก็เพิ่งได้รับหนังสือจากทางการมา บอกว่า งบประมาณที่ไม่ได้ล่าช้าเนี่ย เป็นเพราะ คนน่ะ ไม่ยอมจ่ายภาษีกันบางคนก็เลี่ยงภาษี ทำให้งบประมาณน่ะ มาถึงเราช้า ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ทำได้อย่างเดียวคงต้องรอ
คุณครูคะอ่าน หนูแดงถูกงูกัดตรงนู้นค่ะ
หนูแดง
ไปดิ
คุณแดงหนูกัดที่ไหนลูก
ผู้ใหญ่ครับผมว่าพาหนูแดงไปที่อนามัยที่หมู่บ้านก่อนดีกว่านะครับ
ครับครับ
ครูฟ้าครับฝากดูแลเด็กๆด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
คุณหมอช่วยลูกผมด้วยครับ
เชิญทางนี้ค่ะ เด็กเป็นอะไรคะ
โดนงูกัดครับ
พอดีว่าคุณหมอใหญ่ไม่อยู่นะคะ เข้าไปเอาของในเมืองตั้งแต่เช้าแล้ว ทราบไหมคะว่างูอะไรกัด
ไม่ทราบครับ
ตอนนี้นะคะที่เราทำได้ก็แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าเครื่องมือการแพทย์ของเราที่ขอจากทางรัฐไปยังไม่ได้เลยค่ะ เราต้องรีบพาเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปเอารถยนต์ก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่จะไปไหน
ไปเอารถ
รถแดงล่ะ
อยู่อนามัย
คุณใหญ่มาแล้วเหรอครับ
ยังค่ะเพิ่งขับรถสวนกันเมื่อกี้เอง รอต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ
คุณฟ้ารบกวนไปกับผมด้วยครับ
ได้ค่ะ
อย่าหลับนะหนูแดงหนูอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูก
หนูไม่มีอะไร จะมอบให้นอกจากขอบคุณ